بسم الله الرحمن الرحيم.
หะดีษของอิหม่ามมุสลิมพูดบอกว่า วันที่นบีขึ้นมิอรอจเนี่ย ไปหมดที่ต้นพุทรานะ เลยจากต้นพุทราไปไม่ได้แล้วหมดแล้วขอบเขตของดุนยามีแค่นั้นแหละนะขึ้นเลยไม่ได้ ชั้นฟ้า ชั้นที่7นะครับ อัลลอฮ์ให้รางวัลมาเขาเรียกว่า มอบรางวัลให้3รายการ1นมาซ5เวลา2ใครที่ตายไม่ทำชิริก ไม่พาชิริกติดตัวไปอย่างนี้ไม่ไปหาหมอดูไม่ไปหาโต๊ะตะเกีย ไม่ไปหาหมอนู้นหมอนี้นะครับแต่ไปสวรรค์ แต่ต้องปฏิบัติอามันที่ซอแล้วด้วยนะ ไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ให้ไปสวรรค์เรื่องที่สองเรื่องที่สาม อัลลอฮ์ให้รางวัลผ่านนบีมานะครับก็คือใครที่อ่าน2อายะสุดท้ายของซูเราะห์บะเกาะเราะห์2อายะสุดท้ายของซูเราะห์บะเกาะเราะห์ อามานะรอซูลุบิมาอุนซิลอิลัยฮิมิร็อบบิฮิวัลมุมินูนกุลุนอามานะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิลานุฟัรริกุบัยนะอะฮัดิมิรุซุลิฮิฟะกาลูซะมิอ์นาวะอะฏออนากุฟรอนะกะร็อบบะนาวะอิลัยกัลมะซีรแล้วก่อนหน้าอีกอายะหนึ่ง คน ที่ขึ้นไปมิอรอจอัลลอฮ์ให้รางวัลให้ของขวัญมา3รายการ1นมาซ2อายะสุดท้ายของซูเราะห์บะเกาะเราะห์3ใครที่ตายแล้วไม่มีชิริกติดตัวไปอัลลอฮ์ให้เข้าสวรรค์ดีใจไหมดีใจไหม บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมพี่น้องครับผมขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พี่น้องที่นั่งฟังศาสนาวันนี้ มีบารอกัตในชีวิตเยอะๆมีหัวใจที่งดงามมีริสกีที่ฮาลาลเพิ่มพูนสุขภาพแข็งแรงมีอีหม่านเยอะๆมีตักวามียากีนมีสามีที่เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์ไม่ตบไม่ตีสามีภรรยาและให้มีลูกที่สอนและไว้ขอดุอาให้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ